สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม Eagles Book Club ซึ่งเป็นการแบ่งปันสาระความรู้ดีๆที่ได้จากการอ่านหนังสือ โดยวันนี้เรามาในหนังสือที่มีชื่อว่า The Laws of Success ปรัชญาชีวิตศาสตร์แห่งความสำเร็จ และวันนี้เราก็เดินมาถึงบทที่สองใน part ที่สี่กันแล้วนะคะ หัวใจของหนังสือเล่มนี้อาจอยู่ในคำว่าแน่นอน มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าอย่างยิ่ง เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าชาวโลก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตของตนใช้ไปอย่างปราศจากเป้าหมาย ไม่มีความคิดแม้แต่เพียงผิวเผินถึงงานที่เหมาะสมที่สุดกับตนเอง หรือแม้แต่คิดถึงอะไรสักอย่างหนึ่งที่พอจะเป็นวัตถุประสงค์ที่แน่นอนของการต่อสู้ในชีวิต มันมีเหตุผลในทางจิตวิทยาเท่าๆกับทางเศรษฐศาสตร์สำหรับการเลือกเป้าหมายสำคัญที่แน่นอนในชีวิต ขอให้เราสนใจเหตุผลทางจิตวิทยาเสียก่อน หลักการทางจิตวิทยาข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วก็คือ การกระทำของคนเราย่อมสอดคล้องกลมกลืนไปกับความคิดที่ครอบงำจิตใจของเรา เป้าหมายสำคัญที่แน่นอนที่ถูกปลูกฝังไว้ในจิตใจของเรา พร้อมด้วยการตัดสินใจที่จะทำให้มันกลายเป็นความจริงในที่สุด ชโลมจิตใจทุกส่วนจนมีอิทธิพลอัตโนมัติต่อการกระทำเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายอันนั้น เป้าหมายสำคัญที่แน่นอนของท่านควรจะเป็นสิ่งที่ท่านเลือกเฟ้นมาด้วยความระมัดระวัง หลังจากที่ท่านเลือกได้แล้วว่าท่านต้องการจะเขียนมันไว้ และติดมันไว้ในที่ที่ท่านเห็นมันได้อย่างน้อยวันละสองครั้ง ผลทางจิตวิทยาที่ได้รับในการนี้ก็คือ มันจะตรึงเป้าหมายอันนั้นไว้ในจิตใจใต้สำนึกของท่านอย่างเหนียวแน่น จนกระทั่งจิตใต้สำนึกของท่านรับมันไว้ในฐานะที่เป็นแบบแปลนหรือพิมพ์เขียวที่จะครอบงำพฤติกรรมทั้งหมดในชีวิตของท่าน และนำท่านมุ่งหน้าไปทีละก้าวสู่ความสำเร็จตามผลเป้าหมายที่ตั้งไว้ หลักการทางจิตวิทยาที่ท่านสามารถใช้ในการบันทึกเป้าหมายสำคัญที่แน่นอน ลงในจิตใต้สำนึกของท่านเรียกว่าความเห็นชอบด้วยตนเอง หรือการเสนอแนะที่ท่านกระทำให้ตนเองอย่างสม่ำเสมอ มันเป็นระดับหนึ่งของการสะกดจิต แต่จงอย่าได้หวาดกลัวมัน เพราะว่านี่เป็นหลักการอย่างหนึ่ง อย่างเดียวกันกับนโปเลียนฮิล ใช้ในการยกระดับตนเองขึ้นมาจากชาวคอร์ซิกันที่ยากจนข้นแค้น มาสู่ตำแหน่งผู้นำเผด็จการฝั่งฝรั่งเศส มันเป็นหลักการเดียวกันกับที่โทมัส เอดิสันใช้ในการยกระดับฐานะของตน จากเด็กขายหนังสือพิมพ์ สู่ฐานะที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักประดิษฐ์ชั้นนำของโลก หลักการเดียวกันนี้ ลินคอล์นใช้เป็นสะพานข้ามหุบเหวที่เป็นช่องว่างระหว่างการถือกำเนิดอย่างต่ำต้อยในกระท่อมไม้ซุงแถบภูเขาของรัฐเคนตักกี้มาสู่การได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีของประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยหลักการอันเดียวกันนี้ ทีโอดอร์ โรสเวลต์ จึงได้กลายมาเป็นผู้ที่ก้าวร้าวอีกคนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวความเห็นชอบด้วยตนเอง ถ้าหากเป้าหมายสำคัญที่แน่นอนของท่านอยู่ในทางสร้างสรรค์ ซึ่งการบรรลุเป้าหมายอันนั้น จะต้องไม่ก่อความลำบากหรือความทุกข์ยากเดือดร้อนให้กับผู้ใด ดังนั้นท่านจงนำหลักการความเห็นชอบด้วยตนเองนี้ มาใช้ในการบรรลุเป้าหมายสำคัญที่แน่นอนของท่าน ซึ่งอาจจะหมายถึงความสุขความร่ำรวยอย่างรวดเร็วของท่าน จงอย่าได้บอกโลกว่าท่านสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่จงแสดงมันออกมาให้เห็น จิตใต้สำนึกจะเทียบได้กับแม่เหล็ก เมื่อมันอยู่ในภาวะกระปรี้กระเปร่าและชโลมไปด้วยการมีเป้าหมายสำคัญที่แน่นอน มันบังเกิดพลังที่จะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่จะจำเป็นในการทำให้เป้าหมายอันนั้นกลายเป็นความจริง สิ่งนั้นย่อมเหมือนกันกับการดึงดูด และท่านสามารถที่จะเห็นพยานหลักฐานของกฎข้อนี้ในทุกๆใบหญ้าทุกๆใบ และต้นไม้ที่กำลังงอก เมล็ดโอ๊กดึงดูดแร่ธาตุที่จำเป็นจากดินและอากาศ เพื่อจะงอกเงยขึ้นมาเป็นต้นโอ๊ก มันไม่เคยผิดพลาดที่จะเกิดเป็นต้นไม้ที่มีบางส่วนเป็นต้นโอ๊กหรือบางส่วนเป็นต้นสน แม้แต่ต้นข้าวที่งอกออกมาจากดินและอาศัยวัตถุดิบที่จำเป็นในการทำให้มันงอกขึ้นมาเป็นต้นข้าว มันไม่เคยผิดพลาดถึงขนาดที่ใบของต้นข้าวไปงอกอยู่บนต้นโอ๊ก มนุษย์ก็อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์อันเดียวกันนี้ เมื่อท่านเดินเข้าไปในแหล่งค้าของคนยากจน ท่านจะสังเกตเห็นคนที่มีความโน้มเอียงของจิตใจคล้ายคลึงกัน จับกลุ่มกัน ถึงแม้ว่าท่านจะเดินเข้าไปในกลุ่มของคนมีเงิน ท่านก็จะเห็นในสิ่งที่เป็นทำนองเดียวกัน คนที่ได้รับความสำเร็จย่อมแสวงหามิตรภาพกับคนที่ได้รับความสำเร็จ ในขณะที่คนที่เหลวไหลย่อมคบค้าสมาคมกับคนที่เหลวไหลด้วยกัน น้ำย่อมรักษาระดับของมัน นี่เป็นสิ่งที่แน่นอนเช่นเดียวกันกับการที่มนุษย์ย่อมคบหาคบค้าสมาคมกับคนที่มีฐานะการเงินและจิตใจที่อยู่ในระดับเดียวกัน เช่น ศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยเยลกับคนเร่ร่อนไร้การศึกษาที่ไม่มีอะไรจะเข้ากันได้เลย ทั้งสองต่างก็ต้องเป็นทุกข์หากจะต้องคบค้ากันแม้เพียงแต่ชั่วขณะหนึ่ง เปรียบกับน้ำและน้ำมันย่อมเข้ากันไม่ได้ ทั้งหมดนี้อาจสรุปได้ว่าท่านย่อมดึงดูดคนที่สอดคล้องกับปรัชญาชีวิตของท่านเอง ไม่ว่าท่านจะต้องการมันหรือไม่ก็ตาม นี่เป็นความจริงอย่างยิ่ง ท่านยังไม่เห็นหรือว่ามันจำเป็นเพียงใดที่จะทำให้จิตใจของท่านตื่นตัวกับเป้าหมายสำคัญที่แน่นอนของท่าน เพื่อที่จะดึงดูดสิ่งที่มีส่วนช่วยเหลือท่าน แทนที่จะเป็นอุปสรรคต่อท่านเข้ามาหาตัว และนี่ก็คือทั้งหมดของ Eagle Books Club ในวันนี้นะคะ การกำหนดเป้าหมายที่แน่นอนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆในการดำเนินชีวิตนะคะ สำหรับวันนี้ Eagles Book Club ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ